สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาแล้วมาฮอดจอดถึงที่เก่าเวลาเดิมจ้าพี่น้อง สาวนาลาวกับหลานมาอีกคือเก่าหลานนั่นหยุดยาวล่ะพี่น้องหยุดปีใหม่เนาะเออเขาก็อยากออกกล้องออกหยังกับสาวนาลาวเออบ่เป็นหยังเมื่อวานนางบ่กินของหวาน เพราะว่านางเป็นคนบ่มักของหวานบ่มักผลไม้ทุกชนิดบ่มักอืมแต่ว่ามื้อนี้สาวนาลาวสิมายำยำวุ้นเส้นโบราณนะจ๊ะยำวุ้นเส้นโบราณ อันคำว่าวุ้นเส้นโบราณก็อันมีก็ซ้ำใส่นั่นล่ะ มีหยังก็ใส่อันนั้นนั่นล่ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือสาวนาลาวอยากเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ไปเข้าดาวเอ่อแห้งมาแล้วก็อยากกินย่งกินยำหยังก็ว่าไปหั้นนะพี่น้อง มามาเฮ็ดเว้าหลายใหญ่ห่าง เครื่องสาวนาลาวนี่ บักพริกซอยยำโบราณบ่ได้ใส่อันอันนั้นเด้อพี่น้องกระเทียม ใส่แตะบักใส่บักพริก อันนี้แม่นหอมแขก หอมแขก <laughs> หอมแขกกับบักพริกซอย บานที่นี่เฮาสิมาปรุงรส ใส่อันน้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองนี่กะ อันแล้วแต่เด้อพี่น้องตามสะดวกนะนะ ตามสะดวกผู้ใดสะดวก อันแนวจั่งใดก็เอาจั่งซั้นล่ะสาวนาลาวหั้นใส่ใส่บ่หลายดอกใส่จักหน่อยอืมตามด้วย ผงนัวสิหลายแหน่เอ้าจั่งแซ่บรสดี อันอันรสดีนี่ก็อันตามสะดวกเด้อแต่ว่าข้อยนี่สะดวกสิใส่น่ะนะอืมบ่ใส่หลายดอก หยอดเล็กๆน้อยๆอันเล็กอันน้อยไป น้ำตาล น้ำตาลทรายขาว แล้วน้ำบักนาวสาวนาลาวก็สิเฮ็ด นี่ล่ะพี่น้องก็คันว่าหน่อยก็สิหั้นบ่แม่นหน่อยดอกก็สิหลายอยู่ เอาใส่มะนาวลงไป อืมอุ้ยหอมบักนาวคักพี่น้องจ๋าเฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อมีหยังก็ใส่ อันบ่ครบครันอิหยังก็ว่าไป สาวนาลาวนั่นขาดกุ้งแห้งเท่านั้นแหละเดี๋ยวนี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เอาใส่บักนาวจักสามหน่วย เราจะทำเปรี้ยวหวานเนาะ ใส่บักนาวสามเปียงไปเลยสามหน่วยคักๆบ่แม่นเปียง น้ำปลาอืมหลายอยู่เด้อพี่น้องพอบ่น้อ ซิมเบิ่งซะก่อน น้ำตาลลงอีก เฮ้ยโล โอ้ยคันโลแบบนี้ย่านได้ใส่บักนาวอีกอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ข่อยเฮ็ดแห้งโพด <laughs> ไม่ว่ากันนัวลงไปอีก โอ้ยแนวใดน้อบัด อีกก้อนน้ำตาล ว่าเป็นอยากส้ม อ่ะพอแล้วล่ะพี่น้อง ปรุงหลายมันบานปลาย พุ่นเครื่องสาวหน้าเล่า ยำวุ้นเส้นโบราณของเฮาเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นหอมเจียว นี่เป็นวุ้นเส้นวุ้นเส้นนี่เป็นวุ้นเส้นแห้งเด้อสาวหน้าลาวลวกเรียบร้อย หมูสับ เฮาเทลงไป ใส่แค่สองอย่างก็พอแล้วล่ะ นั่นเศร้าเงาเหรอ อันยำวุ้นเส้นโบราณนี่ไม่จำเป็นต้อง มีน้ำเยอะเด้อพี่น้องเด้อ ไม่จำเป็นต้องมีน้ำเยอะนะ พูดอะ บักถั่ว ลงไป บ่มีบักถั่วทอดพี่น้องจ๋ามีแบบนี้ก็ใส่แบบนี้ง่ายๆไปเลย มีอะไรเราก็ใส่อันนั้นนะ ตามด้วยผักหอม ซึ่งประกอบไปด้วย ซี่หอม กับต้นหอมนั่นเอง เลิศเลิศที่สุดในโลก แต่แนวนี้ล่ะพี่น้องจ๋า เลิศรสที่สุด ขออนุญาตใส่มือซิม แซ่บคักพี่น้องจ๋า มาบานนี้มากินมากิน มาพี่น้อง ใส่ผักถาดของเฮาลงไป บู๊ยมันคือโพดคือโพดแถพี่น้องจ๋ามันบ่แม่นน้อยๆเด้อนี่เด้อ ไม่ใช่เยอะน้อยๆเลย สาวหน้าเล่าย่านมันเหี่ยเคียวค่อยๆก่อน อุ้ย มากินนำกันพี่น้องจ๋าสาวหน้าเล่ากินกับหลานสองคน เว้าพื้นมื้อนี่กินกับหลานสองคนคักๆเด่นแด่เลยนี่ล่ะ พุ่นแล้ว มาพี่น้องมา กระเซ้อหนึ่ง มาพี่น้องจ๋ามามา มาพี่น้องจ๋า มากินกับสาวนาเล่ากับหลาน พุละ กินสองคน ยำวุ้นเส้นโบราณบ้านนอกเฮ็ดกินเอง อย่าไปเฮ็ดยากพี่น้องจ๋า อืมอืม
เป่าไหมแม่
สุดยอด กินเลยลูก เผ็ดแน่ก็กินน้ำเอา <laughs> บอกหลาน บักพริกทอด มันจิไอบ่นอ ตักได้บ่ เอา คันเผ็ดก็กินน้ำเอา ครับ อืม อืม กลับผักก่อน ผักสลัดพี่น้อง เศร้าบาทเขาเจ้าขายบักหลายเลย บักพริกทอด ใส่มันเบิด ทอดมาบักหลายปานสิกินติ ยำวุ้นเส้นโบราณบ่ได้จำเป็นต้องมีน้ำมีในมีหยังเด้อพี่น้องเด้อ ตักบักถั่วก่อน อืม กินกับบักถั่วแซ่บ ไปซื้ออยู่ร้านอาหาร จานละร้อย น้อยเดียว ยำกินเอง ลงทุนร้อยเดียว ได้จานบักไง อืม วุ้นเส้นก็ตัดแล้วล่ะ ผักชีจั่งซี้ ซื้อห้าบาท ได้กำง่างหนึ่ง ผักถูกพี่น้อง รู้ทางกิน เอฟซีสาวหน้าลาวห่าลางคนสิบ่ทันตื่นเดะนี่เนาะ เพิ่นเข้าดาวดึกนะ เผ็ดบ่ เผ็ดก็พอ นางเผ็ด ตามประสาล่ะพี่น้องเอ้ย นั่งดีๆ อืม แซ่บพี่น้อง หอม หอมเจียว อืมอืมไม่ดี อย่าไปเลีย นั่งลงดีๆ ยำวุ้นเส้นโบราณนี่เอาเส้นแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เอาเส้นแห้ง มันจั่งสิแซ่บ หรือผู้ใด อั่น มีเส้นบ่แห้งก็ ก็เฮ็ดได้อยู่ดอกหวา มันหั้นสิเละ นั่งลง ก็ไปเล่นพัดลมจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หลานข้อย บ่อยากอยู่ซื่อซื่อปานใดดอก เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวหน้าลาวสินั่งกินอยู่นี่ล่ะ เล็ม สิเล็ม มีไฟ มีแบบมีฟีลเล็มอยู่ อยากเฮ็ดแบบเล็มนั่นล่ะ นั่งเล็ม เดี๋ยวคลิปหน้าก็จั่งพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกับสาวหน้าลาวกับหลานห่าลางมื้อนี่ล่ะห่าลางมื้อก็มีแต่หลานนี่ล่ะ โอ๊ย กับอั่นสาวหน้าลาวมีแต่สาวหน้าลาวผู้เดียว <laughs> เว้าผิด คลิปหน้าจั่งพ้อกันพี่น้องจ๋าที่เก่าเวลาเดิม มื้อนี้ไปก่อนจ้า
บ๊ายบาย